ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องกินอยู่กับผี เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับครอบครัวของคุณดิว ที่ไปซื้อที่ดินมาจากญาติ แล้วได้ทำการปลูกบ้านบนที่ดินนั้น หลังจากที่คุณดิวและครอบครัวได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านใหม่ ก็ทำให้พบเจอกับเหตุการณ์สุดสยองชวนขนลุก ย้อนไปเมื่อประมาณ 700 ปีก่อน จุดกำเนิดของอาณาจักรล้านนา เรามักจะนึกถึงเมืองเวียงกุมกาม เมืองหลวงแห่งแรก และอาณาจักรล้านนาที่เกิดขึ้นในสมัยพญามังราย เมืองเวียงกุมกามแห่งนี้ตั้งอยู่แถบบริเวณแม่น้ำปิง เป็นศูนย์รวมในด้านการปกครองและด้านการค้า และเป็นสถานที่บัญญัติกฎหมายขึ้นมา เพื่อใช้ในการปกครองบ้านเมือง แบบมังรายศาสตร์ ทำให้เมืองเวียงกุมกามในยุคนั้นเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก หลังจากที่เมืองเวียงกุมกามถูกสร้างเป็นราชธานีไม่นาน ก็เกิดการล่มสลาย สาเหตุหลักที่ทำให้เมืองแห่งนี้ล่มสลาย คือการเกิดภัยพิบัติน้ำท่วม เพราะทุกครั้งที่ฝนตกจะทำให้น้ำท่วมเมืองตลอด พญามังรายจึงได้ย้ายราชธานีใหม่ไปตั้งบริเวณตีนดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมืองเวียงกุมกามก็ค่อยๆจมอยู่ใต้น้ำ ใต้ตะกอน และในปีพุทธศักราช 2527 ได้มีชาวบ้านขุดพบซากพระเก่า จึงนำมาสู่กระบวนการสำรวจโบราณสถานของอาณาจักรล้านนาอย่างจริงจัง โบราณวัตถุต่างๆ ที่นักโบราณคดีของกรมศิลปากรขุดสำรวจนั้น มีการบูรณะซ่อมแซมอย่างปราณีต และในปัจจุบันโบราณวัตถุเหล่านั้นได้ถูกนำไปไว้ในกรมศิลปากร โดยมีการดูแลรักษาอย่างปลอดภัย ไม่เว้นแม้แต่ตัวของโบราณสถานก็ได้มีการบูรณะเช่นเดียวกัน และในปัจจุบันก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้อีกด้วย นักโบราณคดียังพบอีกว่า แท้จริงแล้วการล่มสลายของเมืองเวียงกุมกาม เกิดจากการที่ไม่มีคนซ่อมแซม ดูแลเมืองในคราวที่โดนพม่าตี และบังคับให้ชาวบ้านไปเป็นเชลยศึก เรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองกุมกาม ได้สอนเราว่า น้ำมากก็เป็นทุกข์ น้ำน้อยก็เป็นทุกข์ มนุษย์เราควรเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าธรรมชาติจะมาเอาคืนเราตอนไหน